สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ ราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง นะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็ยังคงเป็น คลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมอยู่นะครับ ก็ 2565 เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ เรือนของราศีตุลนะครับ หรือว่าหากท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเอง นะก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 17 ตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกๆปีเนี่ยซึ่งก็คือชาวราศีตุลนั่นเอง นะครับก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เป็นเบื้องต้นก่อนได้เช่นกันนะครับ เอาละก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์นะครับกับผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาละมาดูสำหรับชาวตุลในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ทั้งจะมีในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จในด้านการงานค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นดาวเด่นสปอตไลท์ได้ส่องเข้าหาเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะสร้างความสะดุดตาแก่ผู้พบเห็นค่อนข้างที่จะมาก ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ค่อนข้างจะปังแล้วก็ดังแบบปุริเย่ไปเลยนะ สาเหตุนั่นก็เพราะว่าพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวตุลนั้น ก็ได้โคจรลงมาจากเรือนสุภะนะครับก็เข้ามาเป็นราชาโชครอยอยู่กลางฟ้าในเรือนการงานในขณะที่พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาว เจ้าแห่งแสงสว่างนะครับเป็นสปอตไลท์ในดวงชะตาเนี่ยก็จรลงมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภนะครับใน บ้านของตัวเองแล้วก็ยังเล็งไปยังเรือนปุตตะในขณะที่ดาวปุตตะเองก็ไปเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนปัตตานีแล้วก็เล็งลงมาใส่ชะตาเกิดด้วยนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าสิงหาคมนั้นงานค่อนข้างจะปังมากงานจะดีมากจะมีชื่อเสียงจาก ผลงานที่ตัวเองทำออกมาหรือว่าการงานนั้นทำให้คุณเด่นคุณดังขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันพระพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาสื่อสารนะครับพวกเอกสารต่างๆพวกนี้ก็โคจรเข้ามาเป็นทั้งมหาจักรราชาโชคอุจจาวิมุขนะครับอีกทั้งก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนราบด้วย ก่อนที่จะย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุดอยู่ที่เรือนวินาศในช่วง ปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ 20 ไปแล้ว งานที่ต้องใช้ connection นะครับการดีลงานการติดต่องาน งานที่ต้องได้ใช้ทักษะการพูดการใช้เสียงการใช้วาทศิลป์นั้นจะมีความสำเร็จอย่างยิ่งยวดต้องบอกอย่างนี้นะครับยิ่งพูดดีเจรจาดีพาทีไพเราะฟังแล้วมันสนอหูโอ้ยนะครับเงินทองโอกาสโชคลาภและผลประโยชน์มากมายจะหลั่งไหลเข้ามาไม่น้อย อีกทั้งเดือนนี้นะครับตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ จัดการกับสิ่งรอบๆตัวได้ค่อนข้างที่จะดี ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะ ค่อนข้างที่จะวางแผนได้ดีมากเลยทีเดียว จนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามีโอกาสที่อยู่เหนือกว่าคุณนะครับ เขาเห็นแววที่จะอยากจะผลักดัน และเขาก็เอ็นดูในความตั้งใจของคุณ ก็อยากจะมอบโอกาสอยากจะสนับสนุนส่งเสริมผลักดันให้เกิดความเจริญเป็นอย่างดีในชะตาคุณ บางทีก็อาจจะได้รับโอกาสบางอย่างที่มัน ทำเงินหรือว่าทำกำไรได้โดยง่ายก็ได้นะครับ แต่ในทางกลับกันนะด้วยอำนาจของ พระราหูที่ยังคงเล็งชะตาเกิดอยู่นั้นเป็นพินทุบาทนะครับ ประกอบกับดาว คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือว่าปัตตานี้เนี่ยก็จรไปตกมรณะด้วยไปอยู่ในทุสถานภพ กับมักจะมีปัญหาปวดหัวหรือว่าปวดกระบาลนะครับ ทุกข์ใจอึดอัดใจกับเรื่องของคู่ครองนะครับ แล้วก็มีปัญหากับพวก ขี้อิจฉารอบๆตัวนะครับ เหล่านี้แหละมันก็ล้วนแล้วแต่จะสวนทางกันอยู่นะครับ ยิ่งงานของคุณดีมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมาก ปัญหาในเรื่องความหึงความหวงก็จะยิ่งมากตามมาด้วย ดังนั้นผมถึงอยากจะให้ไปโฟกัสกับเรื่องของการของงานเป็นหลักนะครับ เพราะว่าในส่วนนั้นค่อนข้างที่จะเด่น แล้วก็ ค่อนข้างที่จะให้คุณให้ประโยชน์กับเจ้าชะตาค่อนข้างจะมาก อย่าเพิ่งไปเอา สารณะหรือว่าอะไรกับเรื่องของความรักมากมายกับเรื่องของคู่ครองนี่ควรจะพักเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ถึงกระนั้นในเรื่องของงานเองก็ พยายามอย่าไปใส่ใจกับเรื่องวิพากษ์วิจารณ์การพูดส่อเสียดการพูดให้ร้ายหรือว่าดิสเครดิตของคุณกับพวกขี้อิจฉาที่อยู่รอบนอกนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วล่ะ มันเป็นธรรมดา ไอ้พวกเนี้ยมือไม่พายแต่ชอบเอาเท้าราน้ำนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้น ตินู่นตินี่ชอบพูดให้จิตเราตกนะครับกำลังใจเราหดหู่เกิดความกดดันในตัวเองมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต้องระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ ส่วนการเงินเองก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้ใส่ใจกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าดาวการเงินกับดาวคู่ครองนั้นท่านเป็นดาวดวงเดียวกัน ชาวตุลเอาไปสังเกตดูได้เลยนะครับ เมื่อความรักดีการเงินเองก็มา เมื่อการเงินมาความรักเองก็มี แต่หากในยามที่รักมันสลายเนี่ยการเงินมันก็ติดติดขัดขัดเกิดความเสียหายขึ้นมาเช่นกันนะครับ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นแหละ แล้วก็ช่วงสิงหาเนี่ยนะครับ ดาวการเงินเองก็จรไปตกเป็นมรณะเหมือนกับดาวคู่ครองนั่นแหละเพราะเป็นดวงเดียวกันนะครับ ก็ให้ระวังการเงินจะเกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะครับจะเสียรู้พลาดท่าตกเป็นรองในการต่อรองเจรจาทางธุรกิจ ตลอดรวมไปจนถึงถูกหลอกโดนโกง แล้วก็ถูกหยิบยืมด้วยนะครับ เหล่านี้แหละมันจะทำให้คุณเสียหายหรือว่าทุกอกทุกใจขึ้นมาได้ แต่หลายคนก็อาจจะงงนะ เอ๊ะงานดีโชคลาภก็มีมาก แต่ทำไม เงินมันไม่มี คือต้องแยกให้ออกนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า เงินที่หาเข้ามาเนี่ยมันไม่มีมันไม่ได้นะ ในส่วนนั้นน่ะมีเข้ามาอยู่แล้ว แต่ด้วยอำนาจที่การเงินนั้นไปตกมรณะนะครับ มันจะเป็นในลักษณะของเงินที่คุณมีอยู่แล้วในกระเป๋าหรือที่คุณเก็บอยู่นี่แหละมันจะเสียหายนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันนะ ส่วนไหนก็แยกกันออกไป ส่วนไหลเข้ามานั้นมีอยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังปกป้องทรัพย์สินผลประโยชน์ของตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับ ชาวตุล อย่า ได้คิดว่า ป้องกันไว้ดีแล้ว มีหลักฐานมีสัญญาแล้วเนี่ยแต่ถ้าเขาหนีไปเนี่ยจะมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่านะ บอกเอาไว้ก่อน นอกจากจะเสียท่าแล้วยังต้องเสียใจอีกเสียเวลาในการ ดำเนินการตามหาและแน่นอนล่ะขบวนการเหล่านี้มันต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายร่วมด้วย แทนที่จะเอาเวลาไปทำมาหากินไป มุ่งในเรื่องของงานที่มันกำลังจะพุ่งเนี่ยกลับต้องมาเสียเวลากับอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์อย่างนี้ นะครับ ต้องระมัดระวังเอาไว้นะชาวตุลนะ และตุลบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีคดีความเข้ามาด้วยนะ ฟ้องแพ่งกันว่าเล่นเลยทีเดียว เมื่อพระราหูที่ยังคงเล็งลงมายัง <laughs> ชะตาเกิดเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังคำพูดทางสื่อโซเชียลก็ตามนะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมมองเห็นว่ามันมีคนที่จ้องพยายามจะผลาญเงินคุณอยู่ อยากจะได้เงินคุณอยู่แบบอย่างนี้เลยนะ และบางทีนะ ก็อาจจะเอาไปดื้อๆเลย คุณต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้อ้อยเข้าปากช้างซะก่อน แล้วค่อยมาคิดได้ทีหลังนะครับ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย นะครับ บางทีก็ต้องใจดำบ้างนะเนาะ ชาวตุลเนาะ เห็นแก่ตัวบ้างนะครับ เอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาดนั่นแหละครับ ต้องคิดคำนี้เอาไว้ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้เป็นคนกรุณาเกื้อกูลนะ แต่ว่าในยามคับขันตัวเราลำบากแล้วใครจะช่วยล่ะ ต้องคิดเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าเลี่ยงได้ไม่มีเรื่องของการถูกหลอกโดนโกงเข้ามาเนี่ย การเงินถึงแม้ว่า อาจจะตรึงมืออยู่บ้างนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากช่วงกรกฎาที่ผ่านมานั่นแหละ แต่มันก็ยังพอที่จะหมุนไปได้นะครับ ประคับประคองไปได้อยู่นะครับ ก็คงจะมีสำรองมีกระเป๋าที่2กระเป๋าที่3คอยส่งให้ในยามยากยามลำบากอยู่นะครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะ ก็คือการร่วมหุ้นลงทุนเก็งกำไรกับทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆ หรือว่ามีมูลค่ามากๆ ขายออกยากๆ แต่กำไรงามพวกนี้ผมไม่ค่อยที่อยากจะสนับสนุนมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าดูจากองค์รวมของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งครึ่งปีหลังเลยนะ อันนี้ผมดูภาพรวมให้เลยนะ ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยอยู่พอประมาณกับงานในลักษณะประเภทนี้นะครับ เช่นนะครับ ตัวคุณเองก็ต้องมีสายป่านที่ยาวพอสมควรนะครับ พอที่จะรักษาสถานะเอาไว้จนกว่าจะขายออกได้นะ แล้วเผลอๆเนี่ยพอขายได้แล้วเนี่ยกำไรเอามาบวกลบคูณหารกันแล้ว อาจจะเหลือน้อยกว่าที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะครับ และในขณะที่พระราหูยังเล็งหัวอยู่พระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินก็วิปริตในช่วงปลายปีนะครับ ขยับยึกยึกยักยักผมว่าพยายามทำอะไรที่เป็นของตัวเองจะดีกว่านะครับ อย่าไปร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าแบกรับงานแบกรับธุรกิจแบกรับภาระของคนอื่นเลย ถึงแม้เขาจะบอกว่าดีดีดียิ่งทำยิ่งมีโอกาสงาม ผมว่ายังไงก็ไม่ควรอยู่ดีนะครับ ถ้าเป็นการลงทุนในระยะยาวๆหรือว่าหวังผลในวันข้างหน้าเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังเอาไว้ให้มาก หรือว่าหากคิดจะทำจริงๆก็ให้ทำร่วมกับคนในบ้านในครอบครัวหรือว่ากับเราญาติๆเหล่านี้จะดีกว่านะครับ และหากเป็นคนนอกเนี่ยยิ่งเป็นคนที่เข้ามาตีสนิทแล้วอยู่ๆแล้วมามอบโอกาสให้เนี่ยต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ เอาเราไปต่อที่สุขภาพกันบ้างนะครับ สุขภาพนั้นไม่มีอะไรมากนะ อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างพวกความเครียดนะครับ กับเรื่องน่าปวดหัวรอบๆตัวนั่นแหละ เพราะว่า ดาววาสนานั้นถูกคู่เสี้ยนศัตรูนะครับ อย่างพระเสาร์นั้นเล็งใส่อีกทั้งพระราหูเองก็ <laughs> เล็งลงมายังกระบาลอยู่นะครับ ก็อาจจะมีอาการ ผื่นคันนะครับ หรือว่าเกิดภูมิแพ้ทางผิวหนังนะครับ พวกนี้ก็อาจจะมีอยู่นะครับ เป็นไม่มากแต่ก็ไม่หายขาดสักทีนะครับ พอรำคาญ ส่วนประเด็นคู่ครองก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนั่นแหละครับ ค่อนข้างที่จะมีความจุกจิก แล้วก็ทุกข์ใจในเรื่องของคู่อยู่พอประมาณ โดยเฉพาะคนที่ อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ เป็นคู่เป็นครอบครัวกันแล้ว เมื่อดาวคู่ครองเข้ามาอยู่ในมรณะเนี่ยจะมีอยู่3ประเด็นหลักๆนะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดมากนะครับ 1ก็คือคู่ครองจะเจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายนะ 2ก็อาจจะมีปัญหาปากเสียงตั้งแต่เล็กๆน้อยๆลิ้นกระทบฟันยาวยันกันไปจนถึงต่างคนต่างอยู่ โดยที่ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องของความหึงหวงแล้วก็นอกใจนั่นแหละครับ แล้วก็3นะครับก็อาจจะได้ห่างจากคู่นะ หรือไม่ก็มีความห่างเหินในความสัมพันธ์เกิดขึ้น เช่น อาจจะต้องแยกกันอยู่เพราะในเรื่องของงานนะครับ หน้าที่การงานต้องอยู่คนละที่ หรือไม่ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เหมือนกับไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงาน เวลาของครอบครัวที่จะให้แก่กันและกันเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะมีหรอกครับ ส่วนคนโสดนั้นระมัดระวังจะตกหลุมพรางของพ่อไม้ลายมังกรหรือว่าแม่ไม้ทรงเครื่องนะครับ ดวงคู่เนี่ยยังไม่ค่อยที่จะดีมากนักสักเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยที่จะแข็งแรงนะครับ ยังไงก็ พระราหูก็ยังคงเป็นพินทุบาทอยู่ในเรือนคู่ครองอยู่ รอสักประมาณกลางๆปีหน้าเป็นต้นไปนะ ถึงจะเริ่มดีนะครับ ช่วงนี้ต่อให้มีเข้ามาก็มักจะเข้ามาปวดหัวซะมากกว่า เข้ามาป่วนซะมากกว่า หรือไม่ก็เข้ามาพร้อมกับปัญหาอะไรบางอย่างด้วยนะครับ แนะนำให้โฟกัสไปที่การงานนั้นเป็นหลักจะเป็นการดีนะ 1-8 การเงินจะยังโอเคอยู่นะครับ ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ใครที่อยากจะจบงานหรือว่าดีลงานอะไรไว้เนี่ยอยากจะได้เงินเนี่ยต้องพยายามจบในช่วงนี้ให้ได้ แต่ว่าพอขยับเข้ามา 9-15 นั้น จะเริ่มมีงานเข้ามานะครับ จะเริ่มให้ความทุ่มเทกับเรื่องของการงานเป็นหลัก แต่ว่าการเงินกับต้องระมัดระวังนะ ช่วงนี้ดาวการเงินเข้ามรณะแล้ว แล้วก็พอขยับเข้ามา 16-20 ช่วงนี้งานจะปังมากนะครับ จะเป็นช่วงที่ งานนั้นจะมีชื่อเสียงมาก โชคลาภจะมาเต็มความสำเร็จจะมาเต็มเลยนะครับ เพราะว่า ดาวราพะนั้นเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี นะครับ แล้วก็จะมีชื่อเสียงจากผลงานที่ตัวเองนั้นทำขึ้นมา แต่ว่าการเงินก็ยังคงต้องประคับประคองไว้อยู่นะครับ พอประมาณ 21-25 เนี่ย ดาวพระพุธก็โคจรเข้ามาตกวินาศจุดนี้ระมัดระวังปากเสียงกับคนรอบตัวนะครับ พยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นมากมายมากนัก เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่คนอื่นนั้นจะนำพาความเดือดร้อนเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยนะ แล้วก็พอขยับเข้ามาช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็คือ 26 ไปจนถึง 31 ช่วงนี้อารมณ์ความผันผวนต่างๆ จะเริ่มดีขึ้นนะครับอารมณ์จะเย็นลงการเงินการทองก็เริ่มที่จะ balance ได้แล้วควบคุมได้แล้วนะครับ มีรายรับ บางช่องทางที่รออยู่ที่มันยังไม่ไหลเข้ามาเนี่ยมันก็ไหลเข้ามาแล้วนะครับทำให้การเงินการทองนั้นเริ่มที่จะหมุนคล่องขึ้น ส่วนความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ ป่วนมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ1-8 แต่จริงๆแล้วมันก็มาตั้งแต่กรกฎานู่นแหละ พอเข้ามา 9-14 เนี่ยจะเริ่มสงครามประสาทนะครับ จะใช้จิตวิทยากัน ข้ามมา 15-20 เนี่ยจะกลับมาไฟกันอีกรอบนะครับ และสงครามก็จะยังยืดเยื้อไปจนถึงประมาณนู้นแหละ 25 นู้นแหละถึงจะเย็นลงนะครับ ต่างคนก็ต่างหมดคลังกระสุนนะครับเหนื่อย <laughs> ฝากกันเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอให้การงานนั้นมีความสำเร็จเนาะกิจการเติบโต งอกงามขยับขยายมีกำไรนะครับ ได้ทำในงานในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ การเงินก็ระวังนิดหนึ่งเนาะอย่าได้ชะล่าใจก็แล้วกัน ส่วนคู่ครองก็วางๆเอาไว้ก่อนจะเป็นการดีนะจ๊ะ สวัสดีครับ